ฬสินธุ์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับตัวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะฟันแท้หนึ่งคู่ก็คือเจ้าเพชรแสนล้านนะคะเป็นลูกของเพิ่มพันล้านค่ะ
แสนพันล้านครับ
แสนพันล้านนะคะ มาจากนาภูกาฬสินธุ์นะคะตื่นเต้น และตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะก็คือเจ้าเพชรตะวันค่ะเป็นลูกของลูกเพชรนะคะมาจากชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเรียนเชิญคณะกรรมการได้เลยค่ะ
ของน้องนุ้ยได้ที่สองค่ะ ยินดีกับ
แล้วก็ขอสวัสดีตอนบ่ายนะครับ
ทุกท่านที่ซิมทีมอีหลีในมื้อนี้
มารุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ความเข้มข้นรู้สึกจะ ดังกว่าเมื่อเช้าอีกนะครับครับก็ได้ทราบผลไปแล้วนะครับตามที่ท่านพิธีกรได้ของร่างกายของกล้ามเนื้อนะครับ จากหัวไหล่ไปท้ายเนี่ย ยังสู้ เบอร์ 10ไม่ได้เพราะว่าความสูงของร่างกายของคนอื่นของกล้ามเนื้อการเกาะของกล้ามเนื้อท้ายนะครับตัวนี้ก็จะ ทรงสวยทั้งตัวกล้ามเนื้อ เขาสวยนะครับไปทั้งลำตัวเลยนะครับมันเป็นเหตุให้เขาได้ อันดับที่ดีกว่าขึ้นมาแล้วก็ หมายเลข 7ได้อันดับที่ 5หมายเลข 10ได้อันดับที่ 4ส่วนอีกหมายเลข 3เนี่ยโครงสร้างใหญ่กว่าเขาทั้งสองตัวนะครับแต่ว่ามาวันนี้กล้ามเนื้อเขาออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ความลึก ความยาวไม่ได้แต่เพียงว่าความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อท้ายเนี่ย เมื่อเทียบแล้วเนี่ยจะสู้สองตัว เบอร์ 12กับเบอร์ 6ไม่ได้นะครับผม ครับพอมาถึงสองตัวนี้นะครับความลึกด้านหน้าเนี่ยครับเบอร์ 6รู้สึกจะมีความลึกนะครับ แต่พอดูด้านกว้างของด้านหน้านะครับหมายเลข 12ก็จะยืนเชิดแล้วคอเขาจะเป็น รูปทรงที่สวยงามจะมีความกว้างนะครับมีความกว้างความ แล้ว กล้ามเนื้อท้ายนะครับ เขาก็มาเกาะในรูปทรงที่สมบูรณ์มากกว่าในวันนี้นะครับต่อไปก็ถ้า ดูแล ในเรื่องของการเลี้ยงดูขึ้นมาตัวนี้ก็ มีลุ้นในโอกาสต่อไปนะครับเราก็เป็นเหตุให้เบอร์ 12 ได้อันดับที่ 1 เบอร์ 6 ได้อันดับที่ 2 ไปครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญไปรับรางวัลที่ด้านนอกได้เลยนะคะ
ครับ โอกาสนี้นะครับก็อยากจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับกระบือที่ได้รับรางวัลที่ระดับข้างนอกนะครับ ฝ่ายวิธีการเชิญรางวัลเราก็เตรียมพร้อมนะครับ
ค่ะรุ่นต่อไปที่จะเข้าสนามนะคะ เป็นเพศผู้ฟันแท้หนึ่งคู่ควายเผือกนะคะ เพศผู้ฟันแท้หนึ่งคู่ควายเผือกนะคะ ทั้งหมดที่ลงทะเบียนไว้6ตัวค่ะ เชิญเข้าสนามได้เลยค่ะ
รุ่นนี้
และรุ่นต่อไป
ตัดสินเลยนะฮะไม่ต้องส่งเข้ารอบแต่ส่งให้ประกาศเลย
ค่ะ ค่ะ